บรรยากาศยามเศร้าๆเนาะพี่น้องที่อยู่ชอปปปล้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีทุกๆคนเนาะมา mm. ผมมาพอกับ mm. ซาลาสินเก่าสินเคยเมื่อนี้ซาลากสิไปสง่งวีรดาและกับมีสบายดี <S S อุ้ยไปส่งมี มีกับวีรได้อีกแล้วพี่น้องไปเดี๋ยวบรรยากาศห้าสิบไปบึงมือนี้ห้าสิบไปบึงบรรยากาศที่ว่าอยู่อยู่บริเวณหรือว่าอยู่ในหงเฮียนส่วนตบลห้าสิเป็นแนวใดเนาะส่วนตบลท,ที่อยู่ฝั่งเาาห้าสิเป็นแนวใดแล้วก็มีวิธีชีวิตแนวใดเนาะมือนี่คือแบบว่าหงเฮียนกับสิมาสิมาเบิดถุงหงแล้วพี่น้องมือนี้ไปพี่น้องถาไปบึงไปชมว่าหงเฮียนมีผู้ละวีรเดา สิเป็นแนวใดกันเนาะสบายดีเอ้าสบายดีแลนกระยอกกระยอกมาโอ้โหเจ้าอันนั้นอุ้ยได้ท้องใหม่เบิร์ตคู่คนเลยวะส่องบาวายอินดี้เนะของไผาของพ่อทั้งวีพี่น้องผู้ใดเป็นเอฟซีน้องวีแหละยกเบอร์กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ส่องบาวายอินดี้เนี่ยเด้อ เมื่อนีเมื่อนีเจ้าคือแต่งตัวหนาหักแต่โอ้จะมีแต่สีชมพูเนาะมีพูกับมีแต่สีชมพู่ะเดินทาง กังีีเนี่สมบีเป็นีเจ้าหเนื้อมีเจางฉัมีมีตางค่ะบปั้นห้องตรงนมีอยู่ในห้องนะด

แปดออกมามิทเทอรน,นี่บ่กสองสี่หกเจ็ดนี่ก็คือความจะมาขี่ของเด็กหน่อยนะขีกกะ่กวดเปิดมาให้มันชุดนักเรียนยังหมงมาหลายเนาะพี่เนาะ เราทำความสะอาดผู้ได้มาก่อนกันคือมือหนึ้งคัมพิลว่าเป็นหัวหน้าห้องว่าคัมพิลคัมิวเจ้าเป็นหัวหน้าห้องตี เดจาน,นพาดิ๊งหน่อยปัดนี่คือโหองเฮียนอยู่สนบุษที่ลาวเนาะก็อยู่บรรยากาศกแบบนี้แหละพี่น้องแต่ซาลาว์แต่ยังน้อยๆนะก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่ะมาโรงเรียนก่อนหมู่ก็ต้องกวดปัดแล้วก็ทําความสะอาดโต๊ะตั้งเนาะเสื้อสาเขาก็เตียมเขาโรงเรียนปัดกวดให้สะอาดทําความสะอาด เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างมันยังสีแจ้งหุน่นหน้าต่างทั้งนั้นมันหลอกบอโอ้ยเขาหลอกหลอกได้ฮันลุโตตังเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีทุกๆคนมาผมมาพ่อก็ับซาลาเส้นกา่าเซ็นเคยนอพี่น้องมือนีสิผ้าพี่น้องมาอาบนำ้ำพ้อมกับเด็กๆของเฮาเนาะนี่ก็คือเอาปลาน้อยเจ้าสิลงมาย่างลูกไปข่าไประวังปิงเด้อขอบปิงมันหมากอยู่มองนำเวิ้น อย่านั่งลูกเนื้อย,ยืนอาบยืนอบอกแป้นด้าอะไรมีผู้สีอาบน,น้ำพี่น้อ้งเอาลัก,กี้ลัก,กี้กลับเข้าไปแม่ลูกโอ้ลักกี้ ลักกี้กะอยากลงมานําคือกันเซนด้าก็มีผู้ให้ระวังลื่นด้อลกูกแห้เซนด่าก็มีผู้อาานํำไปก่อน ระวังลมระวังลมระวังลมพาลูกสาวมาอาบน้ำโอ้ยเพชรมียังนอกแบบนะ มีภูมีผู้ขี่ได้น้ำน้ำน้ำกันได้พี่น้องเไยเวลาเวลาที่วันมาเคยตตรงนอะพี่น้องตรงน้ำแห้งแห้งหนึ่งสี่ีเขาไปอยู่มองแพนด้ากรับมีภูเขาแเ,เละเพราะว่าน้ำสีโจดกายเป็นเนาะ ยีนันยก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 พาลูกสาวมาน้่งที่น่องเย็นไหมีนั่นนั่นระวังลมระวังลมมันนี้แต่สองเลยนน่อง ที่ว่าอาบน,น้ำเนะาะพร้อมกับองค์ทลากเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวปังปอนปังปอนอย่างจมจมจมไปไปนุมไปนุมไปนุ่ม มเมื่อปะป้าลูกสาวมาอาบน้ากับบุงลูกโผลลูกสาวกันมีแต่ผูด,ดื้อไปปะไปได้เมื่อปะอะไรได้นี่เนาะเมื่อยทาออะไรได้หน่อา้าวกระเจ้าสีเอารถความออกเลแม่บาทนี่ โอ้โหสั่งสั่งกา้าจักแล้ว,วยังมีมีเมื่อแล้วแซนด้าย่างดีๆีย่างดีงด ไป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 อาบเลยเม,มามมนเลยมนงดูดื้อความดื้อนีภูลูกแม่